สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ครัวเกษตรอินดี้สไตล์การทำอาหาร ที่อ่าสไตล์การทำอาหารแบบง่ายๆครับครัวเกษตรอินดี้เนาะครับผมมื้อนี้ก็มา เฮ็ดเมนู หมกไก่ใส่หน่อไม้เนาะครับผม เดี๋ยวรูปแบบหรือสไตล์การเฮ็ดของครัวเกษตรอินดี้สิเป็นจั่งใดก็ มารับชมเลยครับผม ก่อนสิไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในช่องครัวเกษตรอินดี้นำจักช่องเด้อครับผมก็ พยายามเฮ็ด ลงคลิปไปเพื่อให้เพื่อนๆบ่ได้ลืมกัน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วัตถุดิบนะครับผมอยู่ในนี้ก็มีพริก กระเทียมข่าตะไคร้แล้วก็ซี่หอมนะครับผมเดี๋ยวผมสิมาโขลกลง ให้มันละเอียดนะครับผม เอาลงโขลกโขลกให้ละเอียดใส่กันนะครับ นี่นะครับตำละเอียดแล้วแล้วนะครับผม เมนูง่ายๆเนาะครับผู้ใดผู้ใดเฮ็ด ก็แซ่บเนาะครับผมสำหรับอ่าหมกไก่ใส่หน่อไม้เนาะครับผมนี่ครับ วัตถุดิบก็ตำร่วมกันเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือหน่อไม้นะครับ ที่สิใส่ เป็นบ่แม่นหน่อไม้ดองเนาะ เป็นหน่อไม้ อ่าที่บ่เปรี้ยวเนาะครับผมนี่ครับ นี่ไก่ก็สับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาชมวิธีการทำเลยครับผม เอา หน่อไม้ลงไปเลยครับ ตามด้วยไก่เลยครับ ง่ายๆครับผม ครับ ครัวเกษตรอินดี้ ตามด้วยเครื่องปรุงเลยครับผมเอาลงไปเลยครับ ผงปรุงรสนะครับผม ลงไปก่อนหนึ่งครับ ปรุงครั้งเดียวเลยนะครับผมเหยาะน้ำปลาครับ น้ำปลานิดนึง เดี๋ยวเติมน้ำลงไปครับผม เติมน้ำลงไปพอประมาณนะครับผม ไข่ไก่หนึ่งฟองครับผมตีให้ละเอียดครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ตามด้วยน้ำปลาร้าครับนัวๆครับผม เรียบร้อยแล้วก็มาคนนะครับผมคนให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเรียบร้อยก็เอาหม้อตั้งไฟนะครับผม เดี๋ยวปิดฝาไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมว่า แล้วแล้วสิเป็นตาน่ากินส่ำใดเนาะครับผม โอ้ น่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยเบิ่งนะครับ หอมกลิ่นสมุนไพรเลยครับผม ตอนเนี้ย นี่ครับ โอ้ เพื่อนๆ หอมกลิ่นสมุนไพรมากๆเลยครับผม หอมมาก หอมมากครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม หมกไก่ใส่หน่อไม้ ครัวสไตล์ครัวเกษตรอินดี้ครับผม กินครับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยนี่ข้าวเจ้านี่ก็สุดยอดเลยครับผม เพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับ เพื่อนๆผู้ใดสิเอาไปทำตามหรือปรับแต่งใส่ก็บ่ได้ว่านะครับผม ยินดีเลยครับผม น่ากินมากๆเลยครับ เดี๋ยวมาตักใส่จานเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตักใส่จานแล้วเรียบร้อยครับผม เป็นจั่งใดเป็นตาน่ากินบ่ครับ นี่ครับ แล้วเรียบร้อยแล้ว หมกไก่ใส่หน่อไม้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมกะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ กัลยาณมิตร ทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจครัวเกษตรอินดี้อยู่ตลอดนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับผม ครัวเกษตรอินดี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ